ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกับช่อง สตังค์แบงค์ นะคะ กับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิป My Favorite 2020 นะคะ คือเราคัดมาตรงนี้เลยเตรียมแคปได้เร็ว คือมันผลิตภัณฑ์ที่ดีจริง no sponsor ทางนั้นซื้อเองใช้เองและดีแน่นอนสำหรับวันนี้เราจะเป็นการรีวิวที่แบบว่าไม่ได้เจาะลึกมากนะคะ เอาเป็นเหมือนแบบผู้ใช้ผู้บริโภคกันเลย แล้วก็มันมีดียังไงทำไมถึงชอบราคาเท่าไหร่นะจ๊ะ แล้วก็ราคามันอาจจะขึ้นขึ้นลงๆนะคะ ก็แล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่ช่วงปีนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันดียังไงทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้นะคะ ก็มาบอก skin type ของตัวเองก่อนนะคะ ก็คือประเภทผิวของตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนผิวแห้งนะคะ ปานกลางถึงมากเลยทีเดียวนะคะ คนผิวมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมแต่อยากจะบอกว่าสามารถไปลองใช้กันได้นะคะ มันดีจริง ๆนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วย เพราะว่าถ้าไม่กดแชร์เนี่ยระบบ YouTube แล้วก็ Facebook เนี่ยจะปิดอัตโนมัติเลยแก จริงๆนะ <laughs> เชื่อกันเลยดิหยอกเล่น เดี๋ยวเราจะเริ่มแรกโดยที่หมวดหมู่ของ cleansing ทำความสะอาดนะคะ เริ่มจากหน้ากันก่อนเลยเนาะว่าเรามีการทำความสะอาดยังไง แล้วก็เลือกใช้อะไรนะจ๊ะสำหรับตัวนี้นะคะคือ CeraVe Hydrating นะคะ Cream to Foam นะคะ Cleanser ปริมาณนะคะสุทธิอยู่ที่ 100 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้มีดียังไงนะคะสำหรับตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ล้างเครื่องสำอางนะคะ ตัวนี้เป็น remover ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะแบงค์ชอบมากๆ คือด้วยความที่เป็นคนที่ผิวแห้งมาก คือใช้ cleanser หรือว่าตัวที่ทำความสะอาดตัวอื่นอะโฟมล้างหน้าอะไรต่างๆเนี่ยผิวก็จะแห้งเหมือนกระดาษแล้วก็จะลอกเป็นขุยแกแล้วหน้ามันจะแบบเป็นริ้วรอยเยอะมาก แต่ใช้ตัวนี้แบงค์สามารถล้างได้ถึง 2 ครั้งแต่หน้าไม่แห้งก็คือข้อดีของเขานะคะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ล้างเครื่องสำอางได้นะคะ สะอาดหมดจดนะคะ แล้วก็ผิวไม่แห้ง ผิวไม่แห้งเลยเติมความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาจะเด่นในเรื่องของแบบเหมือน barrier นะคะกำแพงให้กับผิวเสริมสร้างให้ผิวแข็งแรงนะคะสำหรับใครที่ผิวแห้งแล้วก็แต่งหน้าฟังนะ แต่งหน้าด้วย makeup เป็นประจำนะคะ แนะนำว่าตัวนี้ต้องซื้อต้องมีนะจ๊ะ เริ่มตัวที่ 2 กันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น CeraVe นะคะ Hydrating Cleanser นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายนะคะสำหรับคนที่ผิวธรรมดาถึงผิวแห้งนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรอ่อนโยนด้วยเนาะปริมาณสุทธิของเขาอยู่ที่ 473 มิลลิลิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 627 บาทนะจ๊ะ ก็ค่อนข้างที่จะสูงแต่ว่ามันเยอะมากแกใช้ได้หลายเดือนคุ้มคุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้ดียังไงนะคะทำไมถึงชอบ ก็คือเป็นคนที่บางครั้งเราไม่ได้แต่งหน้านะคะ หรือว่าแต่งหน้าแบบด้วย makeup แบบเบาๆ แบงก์ก็จะใช้ตัวนี้แล้วก็ล้างหน้า 2 ครั้งนะคะถึง 3 ครั้งบางวัน น้อยสุดก็คือ1เนาะ1ถึง2ครั้ง แต่เราแบบว่า2ถึง3เพราะว่ากลัวเราไม่เกลี้ยงบางวันอาจจะแบบล้างหน้าเยอะนะคะ ตัวนี้มีดียังไงนะคะ ตัวนี้สำหรับคนผิวแบบว่า ธรรมดาและแห้งนะคะแนะนำว่าใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มี ceramide นะคะไฮยาลูรอนนะคะสามารถที่จะใช้แล้วก็บำรุงผิวแล้วก็เสริมสร้าง barrier นะคะหรือว่ากำแพงของผิวอะทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นนะคะก็แนะนำนะคะใครที่ผิวแห้งทำความสะอาดหน้าแล้วก็กายได้ด้วยนะคะใครมีปัญหาซื้อตัวนี้จบนะคะจริงๆถามว่าล้างเครื่องสำอางได้ไหมก็ได้นะแต่อาจจะไม่สะอาดหมดจดเท่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเป็น remover makeup ถ้าใครแต่งแบบว่า makeup จัดๆนะคะเครื่องสำอางกันน้ำนะคะก็ใช้ตัวนี้เนาะแต่ว่าถ้าแบบเครื่องสำอางแบบทั่วไปแต่งหน้าเบาๆนะคะ everyday look เบาๆก็ใช้เป็น ตัวนี้ได้นะคะแคปได้เลยจ้ามาต่อกันเลยนะคะสำหรับตัวที่3แล้วก็ตัวที่4ของเรานะคะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะคะทำความสะอาดผิวกายนะคะที่ชอบเนี่ยจ้ะสำหรับผิวกายเราเป็นคนที่ผิวแห้งมากแกมีช่วงหนึ่งที่เราอยู่พะเยาคือผิวแบบแห้งแบบแห้งมากคือแบบเจ้าเป็นนาคีบอเจ้าเป็นพญานาคบอทำไมผิวแตกล่ะก็เลยต้องเลือกนะคะตัวนี้เป็น Aveeno นะคะ Soothing and Calming Body Wash นะคะตัวนี้นะคะปริมาณสุทธิอยู่ที่354มิลลิลิตรนะคะราคาอยู่ที่329 บาทก็ราคาแรงใช่ย่อยนะคะสำหรับตัวนี้มันมีดียังไงนะคะก็คือตัวนี้เหมือนแบบว่าแบรนด์นี้เขาก็จะเอาเข้าโอ๊ตเอาโอ๊ตมาเล่นนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น Soothing Calming นะคะก็เหมือนแบบปลอบประโลมผิวด้วยจากลาเวนเดอร์แล้วก็คาโมไมล์นะคะสำหรับคนที่แบบเป็นผิวแห้งมากๆมีปัญหาผิวแห้งแนะนำว่าครีมอาบน้ำตัวนี้นะคะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์แล้วก็ดีมากๆอาบน้ำเสร็จก็คือสิ่งแรกที่แบงค์ชอบเลยนะคะก็คือผิวไม่แห้งผิวมีความชุ่มชื้นนะคะถู2รอบก็ไม่แห้งมาต่อกันด้วยตัวที่4ของเรานะคะตัวนี้เป็น Palmolive นะคะก็จะเป็น Luminous Oil Shower Gel จริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนเจลมากกว่าราคาอยู่ที่129 บาท400มิลลิลิตรก็ค่อนข้างที่จะราคาถูกเลยแล้วก็มีหลากหลายกลิ่นนะคะให้เลือกสำหรับเราก็จะชอบเป็น coconut oil นะคะนี่ตัวนี้คือกลิ่นหอมจริงใครที่ผิวแห้งมากๆก็แนะนำว่าเป็นตัวนี้นะคะถ้าใครแบบผิวไม่ได้แห้งมากก็เป็นตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะหลังจากที่ทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกายไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาต่อด้วยการทำความสะอาดหนังศีรษะของเรานะคะตัวนี้ก็จะเป็นแชมพูแล้วก็ and ครีมนวดสำหรับแชมพูนะคะเราขอแถมอีกตัวหนึ่งนะคะที่ชอบนะคะก็คือ Head and Shoulder นะคะสีส้มอันนี้เลยสำหรับคนที่เป็น hair fall นะคะหรือว่าผมร่วงเราก็ยังชอบตัวนั้นอยู่แล้วก็ใครที่เป็นรังแคนะคะแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นแบบรังแคเล็กๆน้อยๆเราก็เป็นนะเราชอบ Head and Shoulder มากที่สุดนะคะในเรื่องของการตอบโจทย์รังแคเพราะว่าเหมือนเขาจะใส่ zinc pyrithione เข้ามานะคะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆใครเป็นรังแคผมร่วงนะคะสูตรนี้แนะนำมาต่อกันได้ตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยเราซื้อที่วัตสันนะคะเขาเป็นนำเข้ามาเนาะเป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะเป็น มีซองแซนนะคะ <laughs> มีซองแซน Perfect Serum Shampoo Original นะคะตัวนี้มีดียังไงนะคะเนื่องจากเราเป็นคนที่แบบผิวแห้งไม่พอผมก็แห้งอีกนะจ๊ะแล้วก็ <laughs> ล้อเล่นก็คือผมแห้งนะคะก็เลยต้องใช้ตัวนี้เด่นในเรื่องของพอเราสระผมเรียบร้อยไปแล้วนะคะผมก็จะไม่ได้แห้งนะคะแล้วก็มีความชุ่มชื้นอยู่แล้วก็มีกลิ่นค่อนข้างที่จะดีเลยดีแบบดีเลิ นะคะมาต่อกันตัวที่ 6 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็น conditioner แล้วก็ treatment ที่ชอบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นของ L'Oreal นะคะทุกคน L'Oreal เนี่ยเขาก็จะมีหลายสีหลายสูตรแบบหลอดมันจะคล้ายๆหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคนก็จะมีสีแดงสีทองแล้วก็สีม่วงนะคะก็คือชอบทุกสีเลยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลองหลายๆแบรนด์แล้วครีมนวดหลายๆแบรนด์เนี่ยมันไม่มีตัวไหนตอบโจทย์เท่ากับตัวนี้เลยนะคะก็คือตัวเนี้ยเราอยากจะบอกว่าผมเราค่อนข้างที่จะเสียเลยเพราะว่าเราเกิดการแบบว่าดัดและย้อมหลายรอบมากๆนะคะแล้วก็แห้งชี้ฟูนะคะคือใช้ตัวนี้มันดีอย่างเห็นได้ชัดก็คือผมมันไม่ค่อยพันกันมันอาจจะมีพันกันบ้างแต่ว่ามันไม่ค่อยพันกันนะคะแล้วก็เวลาเป่าเสร็จเนี่ยมันมีความน้ำหนักมากขึ้นผมมีการทิ้งตัวนะคะดูแบบว่าสุขภาพดีขึ้นนะคะก็ใครผมเสียใครผมแห้งก็ลองใช้ได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ8และตัวที่9เลยนะคะก็คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดช่องปากนะคะตัวนี้เป็น ยาสีฟัน Sparkle นะคะแล้วก็น้ำยาบ้วนปากของ Listerine นะคะทำไมถึงเลือก Sparkle คือแบบนอกใจนางไม่ได้จริงๆเอาดีๆนะคือสำหรับคนที่แปรงฟันไม่สะอาดนะคะมีกลิ่นปากเล็กน้อยเนาะก็คือแปรงฟันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วก็วิธีการแปรงฟันด้วยนะการแปรงฟันก็ต้องแปรงให้ถูกวิธีนะคะแล้วก็แปรงลิ้นด้วยอย่าลืมใครที่มีกลิ่นปากบ่อยๆเนี่ยบางคนอาจจะชอบแบบลืมแปรงลิ้นนะคะถ้าใครไม่แปรงลิ้นอะสังเกตตัวเองว่าตัวเองจะมีกลิ่นปากแล้วนะคะแล้วก็ใครที่แบบว่าไม่ได้ขูดหินปูนก็จะมีกลิ่นปากแนะนำว่าไปขูดหินปูนด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะไหมขัดฟันนะคะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็อย่าลืมใช้ไหมขัดฟันด้วยนะจ๊ะสำหรับคนที่ทำวีเนียร์มาคือแบบทุกคนต้องใช้ไหมขัดฟันเนาะแต่สำหรับคนที่จัดฟันด้วยเหล็กเนี่ยมันอาจจะแบบลำบากนิดนึงก็อาจจะใช้เป็นไหมแบบก้านก็ได้นะคะป้องกันฟันผุด้วยนะคะแล้วก็กลิ่นปากระหว่างวันด้วยนะคะตัวนี้คือมีดีในเรื่องของแบบดับกลิ่นปากนะคะแล้วก็แปรงฟันสะอาดเราชอบมากๆแต่ก็แนะนำว่าแปรงเบาๆอย่าแปรงแรงนะคะแล้วก็ใช้แปรงที่มันขนค่อนข้างที่จะนุ่มหน่อยเพราะว่าจะเป็นเหมือนเราได้ก็คือแบบเหงือกร่นแล้วก็เสียวฟันแล้วก็ใครที่เสียวฟันก็แนะนำว่าเซนโซไดน์ตัวหนึ่งที่เราชอบนะคะโอเคถัดมานะคะเป็นน้ำยาบ้วนปากที่เราแบบ love คือแบรนด์ Listerine นะคะ Listerine มีหลายแบบสูตรออกมาเยอะแยะมากมายนะคะมีแบบเลิศเลิศเยอะแยะมากมายแต่ว่าสำหรับเราก็คือชอบ original ตัวนี้มากๆก็คือเป็น mouthwash นะคะ cool mint แรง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 แสบปากอ้าวมาก ถ้าใครแบบว่ากลัวแสบปากอาจจะใช้แบบว่าตัวที่มันแบบ soft ๆหน่อยก็ได้นะคะแต่ตัวนี้คือมันใช้แล้วสะอาดกลิ่นปากดีนะคะมาถึงตัวที่9ของเรานะคะตัวนี้นะคะเพิ่งได้มาใหม่แล้วก็แบบถูกใจมากๆนะคะตัวนี้เป็น New Formula นะคะ Mineral Cleansing Water นะคะวันไหนที่เราแต่งหน้าจัดเกินไปแล้วเราขี้เกียจแบบไปล้างโฟมเนี่ยเราก็จะใช้เป็น Cleansing Water ตัวนี้นะคะใช้กับสำลีตัวนี้มีดียังไงนะคะหลังจากที่เราใช้ Cleansing ทั่วไปหลายๆแบรนด์แล้วเราแสบหน้าจะแสบบริเวณโหนกแล้วก็ใต้ตาเราเลยไม่ค่อยใช้ cleansing แต่มาเจอตัวนี้มันไม่แสบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับสำลีที่เราใช้ด้วยนะอาจจะต้องเลือกสำลีที่มันแบบนุ่มนิ่มหน่อยนะคะดีกับผิวหน่อยแต่ว่าสำหรับตัวนี้คือแบบเลิศเลยดีเลยล้างเครื่องสำอางสะอาดนะคะไม่แสบผิว ผิวไม่แห้งเอ้ยเขาอ๋อว่าอะไรทำไมถึงไม่แสบเขาบอกว่า for sensitive skin นะคะแต่จริงๆอ่ะเราไม่อยากใช้ cleansing ที่มันใช้สำลีบ่อยๆ เพราะว่าเราแบบอยากลดโลกร้อน <laughs> งงปะมันอาจจะช่วยมั้ง มาต่อกันตัวที่ 10 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็น oil ใส่ผมอะเนาะเออแบบศัพท์คำศัพท์ง่ายๆนะจ๊ะเราไม่เจาะลึกวันนี้เราไม่เจาะลึกถึง ingredient อะไรขนาดนั้น ตัวนี้นะคะก็จะเป็น oil ใส่ผมของแบรนด์เกาหลีนะคะ ที่ขายในวัตสันนะคะ มันทำให้ผมลื่นนะคะ ลื่นในที่นี้คือแบบหวีง่ายไม่ค่อยพันกันนะคะ ใครที่แบบผมเสียแล้วพันกันมากๆเหมือนสตังค์แบงค์เนี่ยก็ไปเลือกมาใช้ได้นะคะ เราเคยลองนอกใจไปใช้แบรนด์อื่นๆแล้วอะ แต่ต้องกลับมาตายรังตัวนี้ตัวที่ 11 ของเรานะคะ เป็นเจเกิลนะคะเจเกิล
เจอเก้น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 
นะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะมีหลายสูตรมากๆทำไมถึงชอบแบรนด์นี้ เพราะแบรนด์นี้มันเป็นสำหรับคนผิวแห้งจริงๆแก ถ้าใช้สำหรับคนที่ไม่ได้นอนแอร์หรือว่าแบบผิวไม่ได้แห้งมากอาจจะไม่เหมาะสมนะบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะมันค่อนข้างที่จะเหนียวหรือว่าเนื้อมันค่อนข้างที่จะหนักไปหน่อย แต่ถ้าผิวแห้งแบบเราค่อนข้างที่จะชอบเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นแบรนด์อีกตัวหนึ่งที่เราใช้มาตลอดตั้งแต่ต้นปีจนถึงแบบปลายปีก็ยังใช้มา ใช้หลาย ๆ สูตรเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะดีเลย มีสูตรหนึ่งที่มันช่วยในเรื่องของแบบผิวกระจ่างใสก็ถือว่าตอบโจทย์ แต่ว่าถามว่าขาวเลยไหมไม่นะคะ แต่เป็นการแบบดูแลผิวนะคะ มาถึงตัวที่ 12 ของเรานะคะ ตัวนี้เป็น CeraVe Moisturizing นะคะโลชั่นนะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีหลายไซส์ให้ทุกคนเลือกนะคะ มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ที่เราถืออยู่นะคะ สามารถไปเลือกซื้อได้ที่วัตสันนะคะ ตัวนี้คือดีมากๆสำหรับคนที่ผิวแห้ง แล้วก็ผิว sensitive ผิวอ่อนแอ ผิวแดง คนเป็นสิวสามารถใช้ได้คือแบบครีมครอบจักรวาลปะ <laughs> คือใช้ได้จริงๆนะคะ เพราะว่ามี ceramide ให้กับผิวนะคะ ก็คือมีไฮยาด้วยให้กับผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น เมื่อผิวเราแข็งแรงมากขึ้น มันก็ไม่ค่อยอ่อนแอนะคะ ไม่ค่อยเกิดการอักเสบ ก็คือค่อนข้างที่จะบำรุงไปในตัว แล้วก็ทำให้ผิวของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็แนะนำว่าตัวนี้ต้องมีติดบ้านแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้ 13 นะคะ น้องใหม่ที่เราเพิ่งซื้อมาเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Q Paste นะคะ High Dew Brightening Body Lotion นะคะ ราคาค่อนข้างที่จะดีมากๆ สามารถซื้อได้ที่ Q Paste นะคะ ตัวนี้เด่นยังไงนะคะ เขามีส่วนผสมข้างหลังคือ niacinamide ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ วิตามิน B3 นะคะ แล้ววิตามิน B3 เนี่ยก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือจะช่วยในเรื่องของ brightening นะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างขึ้นนะคะ หรือว่าเป็น whitening ทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวขึ้นได้นะคะ ใครที่แบบต้องการผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ก็สามารถไปซื้อมาลองใช้ได้นะคะสำหรับตัวนี้ แต่ถามว่าแบงค์เพิ่งได้ลองใช้แค่ 2 วันอะอาจจะยังพูดไม่ได้ว่ามันจะขาวขึ้นไหมนะคะ แต่ว่าเราชอบแบบ ingredient มันก็เลยเอามาพูด แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ ไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่เบาจนเกินไปสามารถใช้เช้าและก็เย็นได้นะจ๊ะ ก็เราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ ก็คือคุณเก่งมากเก่งเก่งมากเป็นนักรบที่เก่งมาก แต่คุณไม่เอาโล่ไปด้วยนะคะ ถือแต่ดาบฟึบโดนฟันนะคะ ตัวกันแดดนะคะก็เปรียบเสมือนเป็นโล่นะคะ ให้กับผิวนะคะ ป้องกันผิวจากศัตรูนะคะศัตรูคือแสงแดดนะคะ ต้องมีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ตัวแรกของเรานะคะ ที่เราชอบตัวนี้ก็จะเป็น Biore UV Anti Pollution คือชื่อเขายาวมากก็คือเป็นครีมกันแดดของ Biore นะคะตัวนี้มีหลายสูตรเหมือนกันชอบทุกสูตรเลยอะแต่ตัวนี้มันก็จะเป็นเย็นๆนะคะเรารู้สึกว่าเราเคยไปใช้ครีมกันแดดแบรนด์อื่นคือช่วงที่ใช้แบรนด์อื่นอะผิวคล้ำแบบคล้ำแบบงงๆอะทั้งที่เราใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เราแค่เปลี่ยนแค่กันแดดสรุปว่ากันแดดตัวนั้นมันต้องมีผลอะไรกับเราแล้วใช่ปะด้วยความเราเป็นคนสังเกตทำไมผิวเราเหมือนโดนแบบผีอำของเข้าทำไมดูคล้ำๆแปลกๆนะคะก็เลยต้องกลับมาตายรังที่ตัวนี้ตัวนี้ใช้มันนานมากๆใช้แบบแบรนด์นี้แล้วก็รุ่นนี้ตลอดนะคะสำหรับ body เนาะมันไม่ได้แบบทำให้ผิวแบบเบาะรถอะเหลืองมากเราเคยไปใช้แบรนด์อื่นแต่ว่าผิวเบาะรถของเราอะเหลืองเหลืองแบบเหลืองเป็นขาเราเลยไม่ก็มาจบตายที่ตัวนี้นะคะกันแดดได้ดีแล้วก็ผิวกระจ่างใสนะคะแล้วก็เบาะรถไม่เหลืองด้วยนะคะราคาไม่แรงใช้ได้ระหว่างวันนะคะต่อมานะคะเป็นตัวใหม่ที่เรากำลังลองนะคะตัวนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็น Watsons Daily Protection Sunscreen Body Lotion SPF คืออันเนี้ยมีคนรีวิวไว้ก็เลยกำลังลองแล้วก็รู้สึกชอบ texture ชอบแบบเนื้อมันต่างๆสำหรับครีมกันแดดนะคะก็อยากจะให้เลือกนะคะว่า SPF เนี่ยต้อง30บวกขึ้นไปนะคะจนถึง50ได้เลยแล้วก็เลือก PA นะคะ3บวกขึ้นไปนะคะถ้า SPF เนี่ยป้องกันการ burn ของผิวก็คือป้องกันผิวไหม้นะคะจากแสงแดดเนาะแล้วก็ค่า PA เนี่ยป้องกันในเรื่องของ aging นะคะหรือว่าริ้วรอยจากรังสี UV ให้มันมีคู่กัน2ตัวนี้นะคะก็คือป้องกันทั้งการ burn แล้วก็ป้องกันริ้วรอยการแก่ก่อนวัยได้ด้วยนะจ๊ะต่อมานะคะเป็นโรลออนกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้เป็น Nivea Whitening ก็มีช่วงหนึ่งที่ใช้เป็นประจำนะคะสำหรับใครที่มีกลิ่นตัวแล้วก็รักแร้วงแขนอาจจะไม่ได้ขาวมากตัวนี้ก็สามารถช่วยให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นแต่อาจจะแบบไม่ได้ขาวโอเวอร์อะไรขนาดนั้นไม่ได้แบบขาวจั๊วเท่าเลเซอร์แต่ว่ามันกระจ่างใสขึ้นจริงๆแล้วก็ลดกลิ่นกายได้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ที่เราชอบแต่ถ้าใครมีปัญหาแบบว่าเหมือนคนที่อ้วนมากๆเขาจะมีแบบคอแบบที่เป็นดำๆแล้วก็แบบรักแร้ดำๆอะไรขาหนีบดำๆอันนั้นอาจจะต้องลดน้ำหนักนะคะแล้วก็ปรึกษาแพทย์เนาะอาจจะไม่หายนะคะเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างที่เกี่ยวกับโรคอ้วนนะคะแล้วก็ใครที่แบบมีขนเยอะๆหรือว่าแบบต้องการแบบให้เรียบเนียนก็เลเซอร์เป็นอีกทางหนึ่งที่ตอบโจทย์นะจ๊ะมาต่อกันด้วยนะคะที่ Skincare นะคะดูแลผิวหน้าที่ทุกคนขอกันมาเยอะมากนะคะไม่ว่าจะแบบโหทุกไลฟ์หรือว่าทุกแบบช่องทางที่จะแบบพิมพ์ข้อความมาได้ก็คือแบบถามกันมาเยอะว่าใช้อะไรกันอยู่นะคะตัวแรกเลยที่เราชอบนะคะซีรอยนะคะตัวนี้มาจากMade in Korea นะคะหรือว่าประเทศเกาหลีใต้นั่นเองตัวนี้นะคะก็จะเป็น hyaluronic acid นะคะที่มาในรูปแบบแอมพูนะคะแล้วก็ข้อดีของนางที่เราชอบไฮยาตัวนี้นะคะคือพอเราใช้ไปปุ๊บเรารู้สึกว่าผิวมันฟูนะคะแล้วก็อิ่มชุ่มชื้นตอบโจทย์ราคาก็ แรงนิดนึงแต่มันก็ดีอะใช้นิดนึงก็ค่อนข้างที่จะโอเคทั่วหน้านะคะต่อด้วยนะคะในเรื่องของ brightening ให้กับผิวนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยที่เราเลือกนะคะตัว ใช้จริงแกคือเยินยับมาก คือมันดีจริงๆ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์เมลาโนนะคะ ตัวนี้เป็น CC Essence ก็จะมีหลากหลายสูตรให้เลือกใช้กันไม่ว่าจะเป็นแบบ Essence ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีความเป็น oil โอ้ไม่ค่อยออก แต่ว่าถ้าใครแบบว่าผิวไม่ได้แห้งเหมือนเรานะ อาจจะไม่ชอบ oil เนาะก็อาจจะต้องไปเลือกแบบเป็นน้ำตบหรือว่าเป็นครีมได้เหมือนกันนะคะ รุ่น CC นะคะ ก็คือเขาจะเด่นในเรื่องของวิตามินซีเข้มข้นนะคะ ไปลดในเรื่องของเมลานินนะคะ แบบจุดด่างดำอะไรต่างๆ แล้วเราชอบมากๆก็คือชอบรุ่นนี้นะ ก็คือเขาเป็นความเป็นน้ำมันนะคะ มันเหมาะสำหรับผิวเรามากๆ แล้วก็พอใช้ปุ๊บตื่นเช้ามารู้สึกได้เลยคือผิวมันมีความแบบ whitening brightening ขึ้นก็คือรู้สึกกระจ่างใสขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ขาวโอเวอร์นะคะ ก็ยังมีรอยฝ้ากระอยู่นะจ๊ะ แต่ผิวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดูสดใส ดูแบบกระจ่างใสขึ้นจริง ๆนะคะ ก็สามารถไปซื้อมาลองใช้กันได้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่เรารู้สึกชอบนะคะ แต่ก็ ชอบไม่สุด <laughs> งงปะชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบที่สุดอะเราก็แบบยังตอบตัวเองไม่ได้ แต่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราหยิบมาใช้บ่อยๆเลยนะคะ ก็เป็น Eucerin นะคะ ตัวนี้ Eucerin Ultra White Plus นะคะ Spotless นะคะ ตัวนี้มันมีสาร Thiamidol นะคะ เป็นสารเอกสิทธิ์หนึ่งเดียวของ Eucerin นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของ whitening ให้กับผิวนะคะ ลดฝ้ากระแต่ถามว่าหลังจากใช้เนี่ยมันแบบฝ้ากระหายไปแบบฟุบเลยไหมมันไม่ได้หายนะคะ แต่มันทำให้ฝ้ากระของเราเนี่ย จางลงนะคะ เพราะว่าฝ้ากระของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์ที่เราเป็น หรือว่าปัจจัยภายนอกนะคะ หรือว่าไลฟ์สไตล์ที่เราโดนแดดด้วยนะจ๊ะฝ้ากระมันไม่มีอะไรที่แบบมันหายแบบไป100%หรอก มันต้องใช้กันแดดด้วย เดี๋ยวต้องดูแลตัวเองดีๆ แต่ว่าเป็นตัวหนึ่งที่เราแบบหยิบมาใช้บ่อยเหมือนกันนะคะ ราคาก็ จุกอยู่แต่ก็ดีนะคะเลิศต่อมานะคะในเครื่องสำอางแบบโอ้ราคาแพงกันบ้างแพงจริง ๆนะคะ ตัวนี้ที่เราไปซื้อมานะคะ ตัวนี้เป็น Estee Lauder นะคะก็คือ Renutrieve นะคะ Ultimate Radiant White Brightening Young Cream อันนี้จะเป็นราคาแรงมากหมื่นกว่าๆแบบหมื่นต้นๆที่เราแบบทำคลิปนะคะซื้อของขวัญให้กับตัวเองนะคะ ในช่วงแบบวันเกิดที่ผ่านมา ตัวนี้ก็คุ้มนะทุกคนมันให้ปริมาณมาที่ 50 ml นะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับคนที่มีอายุแล้วเริ่มแบบ 40 เริ่มมีริ้วรอยหน้าแห้ง 40-50 อย่างเงี้ยเหมาะสำหรับสาวที่มีอายุนะคะ ตัวนี้เขาให้สารสำคัญสารสกัดสารแบบที่ออกฤทธิ์ ingredient active อะมาค่อนข้างที่จะเยอะเลย แล้วก็คุ้มอะเราใช้ตั้งแต่มิถุนาใช่ไหมจนถึงเนี่ยปลายปีก็ยังไม่หมดยังเหลืออยู่ วันไหนที่เรารู้สึกว่าหน้าเราล้าโทรมๆรู้สึกพรุ่งนี้ต้องตื่นมาแบบหน้าต้อง bright ต้องอิ่มต้องฟู เราก็จะโบกตัวนี้เลยค่ะทุกคนตื่นมาหน้าอิ่มหน้าฟูจริง แต่ราคาน้องก็อิ่มต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ที่เขาแถมมาให้ก็จะเป็น Renutrieve เป็นแบบเหมือนรุ่นเดียวกัน แต่ตัวนี้จะเป็น eye cream ก็เราชอบเลยนะ เรารู้สึกเราทาไปปุ๊บอะรอบดวงตาของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ ตื่นมาเนี่ยเนื้อบริเวณดวงตาเรามันไม่เหี่ยวไม่ค่อยย่นนะคะ แต่อันนี้หมดแล้ว แล้วก็ไม่มีตังค์ซื้อต่อ แกเราไม่รู้เหมือนกันว่าราคามันเท่าไหร่อ่ะแล้วก็ลองไป search หากันได้นะจ๊ะอันนี้เป็นแบบขนาดทดลองชอบแล้วก็ต่อมาที่เรารู้สึกว่าเรารักนะคะเรารักจริงๆก็คือเป็นลาแมตัวนี้นะคะ 9,000 กว่าเหมือนกันตัวนี้เป็น eye cream นะจ๊ะ eye cream เราชอบถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ไม่ดีขึ้นแต่ว่ามันให้ความชุ่มชื้นกับดวงตาอยากจะบอกว่า eye cream เนี่ยส่วนใหญ่มันจะให้ความชุ่มชื้นแต่ว่าถ้าใครเป็นแบบรอยย่นเหมือนเราแบบบุ๋มๆแบบเราแล้วก็มีแบบริ้วรอยใต้ตาหรือว่าแบบดำๆคล้ำๆเกิดจากภูมิแพ้ถ้าเป็นภูมิแพ้ต้องปรึกษาแพทย์อาจจะต้องมีการแบบให้แพทย์ช่วยในเรื่องของการรักษาภูมิแพ้ที่มันเป็นดำๆแต่ถ้าใครไม่ได้ภูมิแพ้มากแต่เป็นรอยแบบดำๆเหี่ยวย่นเบ้าตาลึกอาจจะต้องฟิลเลอร์ช่วย นะคะครีมไม่ได้ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่ไม่ได้ตอบโจทย์มากต้องจบที่ฟิลเลอร์เท่านั้นนะคะฟิลเลอร์ต้องเป็น hyaluronic acid แล้วก็เป็นตัวยาที่แท้แล้วก็ฉีดโดยที่แพทย์ชำนาญงานนะไม่งั้นเสี่ยงตาบอดนะจ๊ะก็เดี๋ยวเราจะไปฉีดฟิลเลอร์ใต้ตานะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูเจอหมอดีๆแล้วจ้ามาต่อนะคะในเรื่องของแบบกันแดดที่ขาดไม่ได้คือกันแดดหน้านะคะตัวนี้เป็นตัวที่เราเพิ่งมาเจอน้องนะคะก็คือ La Roche-Posay นะคะค่อนข้างที่จะโอเคแล้วดีมากๆตัวนี้ไม่รู้ว่ารุ่นไหนไม่ว่ารุ่นนี้หรือเปล่านะคะหรือว่ารุ่นสีฟ้าเนี่ยทางแบรนด์เขาเคลมว่าสามารถใช้รอบดวงตาได้ด้วยนะคะแล้วก็ประสิทธิภาพการกันแดดค่อนข้างที่จะเลิศเลยแล้วก็ดีนะคะมันก็จะมีหลายสูตรนะคะไปลองใช้กันได้นะคะตัวนี้ที่เราซื้อก็คือมันลดราคานะคะในวัตสันกันในวัตสันนะคะก็คือมันลดราคาประมาณ 50% ราคาเหลือ200กว่าบาท 15 ml ก็โอเคเลิศนะคะแต่ว่าถ้าซื้อราคาเต็มก็คือไม่มีตังค์ซื้อ ต่อมานะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเราเป็นคนที่ไม่อยากให้ผิวปากแห้งเลยเพราะว่าเราต้องดูแลผิวปากตลอดเวลาถ้าผิวปากแห้งปุ๊บมันจะเกิดการคล้ำแล้วก็ลอกนะคะเราใช้ตัวเดียวที่เราแบบรู้สึกชอบเลยนะชอบแบบชอบแล้วก็ราคาถูกนะคะก็คือเป็น Laneige เรามีหลายตัวจริงๆแกนี่อันนี้จะแบบพกออกไประหว่างวันนะคะ Laneige คือมันตอบโจทย์ทำให้ผิวปากของเราชุ่มชื้นนะคะได้ตลอดทั้งวันไม่เหนอะจนเกินไปเนื้อครีมเนื้อผลิตภัณฑ์ของเราแบบลื่นเกลี่ยง่าย smooth ไม่หยาบผิวไม่สากผิวอะไรอย่างนั้นด้วยนะคะแล้วก็ไม่แห้งไม่เป็นแบบผลึกจนเกินไปอ่ะชอบ Laneige ทุกคนต้องมี จบแล้วค่ะสำหรับการรีวิวนะคะตัว My Favorite ของเรานะคะในปี 2020 ก็สามารถแคปแล้วก็ไปซื้อใช้กันได้เลยนะคะรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่ๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันด้วยนะคะแล้วก็กดแชร์ด้วยสามารถกดติดตามนะคะใน IG สตังค์แบงค์ได้เลยนะคะเพื่ออัปเดตข่าวสารตลอดเวลานะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงก่อนหรือหลังปีใหม่นะคะ โอ้ลืมค่ะทุกคนนะคะอยากจะฝากทุกคนนะคะว่า My Favorite นะคะ Skincare ของทุกคนเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะว่าแบบแบงค์แกต้องไปลองตัวนี้มันดีแกต้องลองมันดีคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยจ้ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อใช้นะจ๊ะบ๊ายบาย